น่ารักสุดๆ ลิซ่ากับบทสัมภาษณ์อีโมจิของลิซ่าใน Elle Korea YouTube คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาแปลบทสัมภาษณ์ของน้องลิซ่าในหัวข้อ Elle as Emoji ซึ่งก็เป็น คิว แอนด์ เอ ที่น้องลิซ่าต้องเลือกอีโมจิเป็นคำตอบในแต่ละคำถามค่ะ โดยคำถามแรกน้องลิซ่าถูกถามว่าตอนที่กำลังถ่ายแบบคุณคิดถึงอะไรที่สุดในขณะนั้น ซึ่งน้องลิซ่าได้เลือกอีโมจิตัวนี้ พร้อมกับบอกว่าเพราะในเซตที่ถ่ายมันดูเจ๋งไปหมด ฉันเองก็ดูเท่สุดๆไปเลย เวลาทำท่าทางตอนที่ถ่ายก็นึกถึงแต่อีโมจิตัวนี้ค่ะ และเมื่อน้องลิซ่าถูกถามว่าซิลิน and ลิซ่าคุณจะนึกถึงอะไร ซึ่งน้องลิซ่าได้ตอบว่าเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันค่ะ และกับคำถามที่ว่าเพิ่งจะผ่านการฉลองวันเกิดครบ ยี่สิบห้า ปีของคุณไปเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งน้องลิซ่าก็ได้ตอบว่างานเลี้ยงของเจ้าหญิงค่ะ ฉันใส่ชุดสีฟ้าขนฟูฟ่องในงานเลี้ยงสบายๆที่จัดที่บ้าน ซึ่งทุกคนก็ดูแลฉันเสมือนฉันเป็นเจ้าหญิงเลยค่ะ และลุคสวยๆมีเสน่ห์ในงานปาร์ตี้วันเกิดเป็นไอเดียของคุณด้วยไหม ใช่ค่ะ ก่อนหน้านั้นฉันบอกไปว่าอยากให้มีเพชรประดับในเมคอัพด้วย พวกเขาก็เอามาให้ฉันเลือกเยอะมากๆ ขอบคุณนะคะ และกับอีกหนึ่งคำถามที่ให้น้องลิซ่าอธิบายสมาชิกในวงด้วยอีโมจิ ซึ่งคำถามนี้เจนนี่ก็เคยเล่นมาก่อนค่ะ ซึ่งน้องลิซ่าก็ได้เลือกอีโมจิเพื่อที่จะอธิบายสมาชิกในวง และได้พูดว่าออนนี่เคยเล่นแล้วหรอคะโอเค ฉันเลือกได้ละ ขออธิบายก่อน ทำไมจึงเลือกอีโมจิรูปนี้ให้กับแชยอง มันมีที่มาค่ะ เพราะแชยองใส่อีโมจิตัวนี้ หลังชื่อในมือถือว่าโรเซ่ และใส่หลังชื่อฉันด้วยค่ะ เราสองคนมีเหมือนกันเลย รักนะแชยอง และของจีซูออนนี่ ออนนี่บอกว่าตัวเองเป็นกระต่ายค่ะ พอถึงวันเกิดของพี่จีซู ฉันก็ซื้อพวงกุญแจแครอทน่ารักให้ค่ะ ส่วนของพี่เจนนี่เป็นคนที่มีความเซ็กซี่ในตัวเองมาก ฉันชื่นชมเธอเสมอมาค่ะออนนี่เซ็กซี่ที่สุดเลยค่ะ ฉันก็เลยเลือกอีโมจิตัวนี้ให้เธอค่ะ และเมื่อน้องลิซ่าโดนถามว่าและอีโมจิไหนที่เหมาะกับน้องลิซ่าที่สุดล่ะ เธอได้ตอบด้วยความน่ารักว่าเลือกไม่ถูกเลยว่าอันไหนดี แต่ฉันว่าตัวนี้น่าจะเข้ากับฉันมากค่ะ เพราะชื่อเล่นของฉันในภาษาเกาหลีคือเจ้าลูกเจี๊ยบลิซ่าค่ะ และอีโมจิไหนที่น้องลิซ่าใช้บ่อยหรืออันที่ชอบมากที่สุด ซึ่งน้องลิซ่าก็ตอบว่าสองอันนี้ค่ะ ถ้าจะใช้หัวใจสีแดงมันก็จะแบบอายๆก็เลยคิดว่าใช้หัวใจสีดำมันดูเท่กว่าค่ะ และ member คนอื่นก็ใช้อันนี้กันมากกว่าด้วยค่ะ ส่วนอีโมจิอีกอันก็ใช้บ่อยค่ะ และเมื่อน้องลิซ่าโดนถามว่าลิซ่ามีหน้าม้ากับไม่มีหน้าม้า ซึ่งน้องลิซ่าได้เลือกอีโมจิตัวนี้ และก็บอกว่าคือฉันมีหน้าม้าค่ะ เพราะจะรู้สึกมีความมั่นใจ ส่วนอีโมจิรูปขี้อายก็คือตอนที่ไม่มีหน้าม้าค่ะ แต่ฉันก็พยายามทำตัวให้ชินเวลาไม่มีหน้าม้าค่ะ และทีมงานที่สัมภาษณ์ก็ได้ชมน้องลิซ่าว่าตอนน้องลิซ่าไม่มีหน้าม้าก็ดูน่ารักนะ ซึ่งประโยคนี้ก็ทำให้น้องลิซ่าถึงกับหัวเราะ แล้วก็พูดออกมาว่า อ่า นี่แหละค่ะ คำชมที่ฉันอยากได้ยิน ฮ่าฮ่าฮ่า ขอบคุณค่ะ และเมื่อน้องลิซ่าต้องเลือกอีโมจิ ระหว่างลิซ่าผมสั้นกับลิซ่าผมยาว น้องลิซ่าก็ได้เลือกอีโมจิตัวนี้ แล้วก็บอกว่าตอนผมสั้นฉันดูเด็กมากค่ะ ส่วนผมยาวดูฮอตมากค่ะ และคุณจะทำหน้าเหมือนอีโมจิตัวนี้ตอนเห็นฉันผมยาวค่ะ และเมื่อโดนถามว่าละครที่คุณติดช่วงนี้เมื่อปีที่แล้ว แล้วเป็นไงบ้าง ซึ่งน้องลิซ่าก็เลือกอีโมจิตัวนี้ ฉันร้องไห้เลยค่ะตอนจบ ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ฉันมีความรู้สึกเหมือนอีโมจิทั้งหมดนี้ค่ะ และฉันก็รู้สึกชอบและสนุกมากค่ะ ส่วนสีที่น้องลิซ่ากำลังอินอยู่ในตอนนี้ น้องลิซ่าตอบว่าสีเขียวค่ะ แต่ไม่ใช่โทนสีเขียวแบบนี้นะคะ โทนเขียวที่ชอบจะเป็นแบบเขียวมัทฉะ green tea นั่นแหละค่ะที่กำลังอินช่วงนี้เลย ฉันซื้อเสื้อผ้ากระเป๋ากระเป๋าสตางค์โทนสีนี้ด้วยค่ะ ตอนนี้ก็เลยเป็นสีโปรดเลยค่ะ แล้วเมื่อน้องลิซ่าต้องอธิบายเพลง Money ด้วยอีโมจิ เธอก็ได้เลือกอีโมจิตัวนี้ค่ะ พร้อมบอกว่าเป็นเพลงที่ทุกคนสามารถสนุกไปด้วยกันได้ และใช้อีโมจิตัวนี้ให้เป็น energy กระตุ้นให้ทุกคนสนุกไปกับเพลงค่ะ ส่วนท่าโปรดของน้องลิซ่าในเพลง Money เธอได้บอกว่าท่าที่เธอต้องใช้สะโพกสะบัดแบบนี้ค่ะ ซึ่งหลายคนก็ชอบท่านี้ด้วยค่ะ และเมื่อน้องลิซ่าต้องอธิบายแฟชั่นของน้องลิซ่าด้วยอีโมจิ เธอก็ได้เลือกอีโมจิสามตัวนี้ และก็บอกว่าฉันอยากจะใส่ชุดที่ดูเท่ๆ ดังนั้นเวลาไปร้านวินเทจก็จะซื้อพวกแจ็คเก็ตหนังค่ะ แล้วฉันก็ซื้อเสื้อผ้าของผู้ชายเยอะมาก เวลาใส่แล้วรู้สึกว่าเท่ค่ะ และอะไรที่ทำให้น้องลิซ่าได้เติมพลังใจดีๆในช่วงนี้ ซึ่งน้องลิซ่าก็ได้เลือกอีโมจิตัวนี้ แล้วก็บอกเหตุผลว่าลูกๆของฉันเองค่ะ ฉันมีแมวห้าตัวและหมาอีกหนึ่งตัวค่ะ และนอกจากนี้น้องลิซ่ายังเล่าว่าฉันจะใช้เวลาเยอะมาก ถ้าให้ฉันพูดถึงเด็กๆค่ะ วันนี้เลิฟมาที่กองถ่ายกับฉัน เราได้ถ่ายแบบคู่กันด้วย ส่วนแมวอีกห้าตัวของฉัน พวกเขาก็น่ารักมากๆ ตอนนี้คิดถึงแล้วหลังเลิกงานคงต้องรีบกลับบ้านเลยค่ะ เพราะว่าฉันต้องไปให้อาหารพวกเขาด้วยค่ะ และก่อนจบน้องลิซ่าก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและดูคลิปนี้ของเธอค่ะ และก็ขอบคุณทุกคนที่รักและติดตามและสนับสนุนเธอมาโดยตลอดค่ะ และนี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของน้องลิซ่าใน Elle Korea YouTube ที่เรานำมาฝากทุกคนค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ